ชัชชาติไม่กังวลเรื่องงบประมาณประกาศ 4 นโยบายเร่งด่วน แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ระบุ 4 นโยบายเร่งด่วนที่จะทำทันทีหลังเข้ารับตำแหน่ง 1. การแก้ไขปัญหาน้ำท่วม 2. เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนและทางม้าลาย 3. เรื่องหาบเร่แผงลอย และ 4. สัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียว ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะเรียกบริษัทกรุงเทพธนาคมเข้ามาพูดคุย นายชัชชาติยังตอบคำถามสื่อมวลชนประเด็นงบประมาณปี 2565 ของกทม.ที่เหลือไม่ถึง 100 ล้านบาท จะจัดสรรงบประมาณอย่างไร โดยระบุว่าไม่กังวลเรื่องงบประมาณ เพราะนโยบาย 214 ข้อ มีหลายเรื่องที่ใช้งบประมาณน้อยและสามารถเดินหน้าได้เลย เช่น การใช้แอปพลิเคชันเป็นช่องทางร้องเรียนให้คนกรุงเทพสามารถเดินหน้าได้เลย ส่วนนโยบายที่จำเป็นต้องใช้งบประมาณ สามารถที่จะรองงบประมาณปี 2566 ได้